พี่เฉาะแล้วพี่ชิม
น้องเฉาะแล้วพี่จะชิม
อ่ะ
แล้วลูกนี้ก็เอาด้วย เออ โอ้โหแล้วแป๊บนึง กินได้เลยป่ะ
กินได้เลย เออลองชิมน้ำลองชิมน้ำ
ฮะอ๋อชิมน้ำเหรอ
ลองชิมน้ำใช่ มองไม่เห็นนะ อ่า
อืม หวานหวาน ลูกหนึ่งมีกี่อันเนี่ย
มีหนึ่งสองสามค่ะส่วนมากจะมีสาม
โอ้ยระวังโดนมือนะเนี่ย โอ้ย
อ่ะ
ส่วนมากจะมีสาม
ใช่จ้ะ
แล้วมีถึงสี่ไหม
มีค่ะแต่ว่ามีไม่เยอะ
เหรอ
บางทีพันเต้าอ่ะพันกองหนึ่งอ่ะพันลูกแบบเนี้ย
เหรอ
มีสักสามอันได้
อ๋อ
มีไม่เยอะหรอก
เออ อืม
แต่เอาอย่าให้มีถึงสี่เลยมันแตก